ไลฟ์สด สาม ระบบคืออะไรเข้าใจง่ายในคลิปนี้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ TikTok ที่มีคำศัพท์มากมาย อย่างเช่น ยกตัวอย่างประโยคที่บอกว่า ช่องนี้สามารถไลฟ์สดได้ สาม ระบบ สามารถไลฟ์สดได้ สอง ระบบ ซึ่งบางคนก็จะงงนะคะว่าการไลฟ์สด สาม ระบบเนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกัน ไลฟ์สด สาม ระบบก็คือสามารถไลฟ์สดได้ทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน อย่างเช่น อ่ะ ขออภัยค่ะ ยก ซึ่งรูปแบบที่หนึ่งก็คือการไลฟ์สดผ่านกล้องของอุปกรณ์ โอ้ย ไลฟ์สดผ่านกล้องของอุปกรณ์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการไลฟ์ทั่วๆไปที่เราเห็นที่แบบว่าตั้งกล้องแล้วก็นั่งไลฟ์สดพูดคุยประมาณนี้ ส่วนไลฟ์สดระบบที่สองก็คือการไลฟ์เกมบนมือถือก็ตามชื่อของเขาเลย ตัวนี้จะเป็นระบบที่เราสามารถไลฟ์เกมบนมือถือได้ ต่อมาไลฟ์สดระบบที่สามก็คือไลฟ์สตูดิโอ ตัวนี้สามารถ stream ไลฟ์สดผ่านโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ได้ พูดง่ายก็คือสามารถไลฟ์สดผ่านคอมพิวเตอร์ได้ แชร์หน้าจอหลายๆหน้าจอได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบมืออาชีพเลยนะคะทุกคน โอเค สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ ไลฟ์สด สาม ระบบบน TikTok ก็คือการไลฟ์สด สาม รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งคือไลฟ์สดผ่านกล้องของอุปกรณ์ รูปแบบที่สองคือการไลฟ์เกมมือถือ รูปแบบที่สามคือการไลฟ์สตูดิโอ ไลฟ์สดผ่านคอมพิวเตอร์ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเข้าใจง่ายแล้วก็เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกๆท่าน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ